รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เรียนรู้การตลาดออนไลน์กับเทคนิคที่หลากหลาย ในรายการกศนออนไลน์ PLUS กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์
อัปโหลดคลิปอย่างไรให้มีรายได้จาก YouTube
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมชนิดสุขธรรมวงศ์ในรายการกศนออนไลน์ PLUS อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ปัจจุบันการตลาดออนไลน์มีหลากหลายแอปพลิเคชันมากมายให้เราได้เลือกใช้กัน หนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ นั่นก็คือ YouTube นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการนะครับ ผมอยากพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการตลาดออนไลน์ นั่นคือคุณครูฝนนั่นเองครับครูฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครูฝนครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหารายการในวันนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งนะฮะหนึ่งในคนที่เรียกว่าใช้ YouTube มาตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เลยครับอยากจะให้ครูฝนนะครับ ช่วยอธิบายผมฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับเกี่ยวกับ YouTube ครับ
ค่ะ อย่างที่เคยเราเคยอธิบายไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ YouTube ก็เป็นเหมือนกับแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ที่รวบรวมคลังวิดีโอไว้ของโลกเลยนะคะ
อืมครับผม
มีทั้งผู้ผู้ใช้นะคะ แล้วก็คนที่คอยดูสื่อตรงนี้อยู่ค่ะ
อธิบายอย่างนี้ได้ไหมครับผมว่า YouTube เนี่ยก็คือ Google ในรูปแบบที่อ่าเป็นวิดีโอ
วิดีโอใช่ค่ะอ่าอย่าง Google นะคะ เราสามารถไปค้นหาข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในเรื่องของอารูปภาพข้อมูลต่างๆ เราจะไปหาที่ Google ใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของ
ครับ
YouTube ก็เป็น Google อีกรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นในเรื่องของวิดีโอค่ะ
อ๋อเป็นในเรื่องของการดูช่อง video ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับผมก็คือหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมสนใจนะครับนะครับที่จะหาข้อมูลต่างๆนะครับก็เรียกว่าสามารถดูได้ที่ YouTube ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมการที่เราดูที่ YouTube เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวถูกไหม
ค่ะ
อ่าถ้าเป็น Google เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหตัวหนังสือเยอะจังเลยไม่รู้จะอ่านหมดหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช
อ่าถ้ามี
่
YouTube เนี่ยครับก็เรียกว่าดีขึ้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับครูฝนครับวันนี้ครูฝนจะมาอธิบายหรือว่าสาธิตคร่าวๆเกี่ยวกับวิธีการใช้ YouTube อย่างไรบ้างครับ
สำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็พาทุกคนนะคะ สร้างช่อง YouTube ไปแล้ว
ครับ
ส่วนส่วน อี พี นี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนในการอัปโหลดคลิป video ของเรานะคะ ลงไปบนช่อง YouTube รวมถึงการทำปกนะคะ แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของ YouTube Premium นะคะ YouTube Music แล้วก็ YouTube Kids ด้วยค่ะ
แหมครูฝนครับเกริ่นมาขนาดนี้เนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับยังไงครูฝนเริ่มได้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในการสร้างในการอัปโหลดคลิป video นะคะ ลงช่อง YouTube ค่ะ โอเคค่ะ มาที่หน้าจอได้เลยนะคะ อ่า นะคะ สังเกตนะคะ เรามาที่หน้าหลักแล้วนะคะ เราสามารถคลิกเครื่องหมายที่เป็นรูปเหมือน video เลยนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ กดคำว่าสร้างหนึ่งครั้งค่ะ
อ่าครับอันนี้คือเราต้องการที่จะสร้างใช่ไหมครับ
อ่ามุมขวา ใช่ค่ะ เราต้องการ คือเราสร้างช่องเสร็จแล้ว ตอนนี้เราต้องการอัปโหลดคลิป video นะคะ ลงไปบนช่อง YouTube ของเรา
ครับ
หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรากดคำว่าอัปโหลดคลิป video นะคะ เราก็เลือกไฟล์ที่เรา วางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะอ่านะคะ
ครับผม
กดเลือกมาแล้วก็กด Open ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็รอสักครู่ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นในเรื่องของการตั้งชื่อคลิป video นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนตั้งกันเลยนะคะ อ่า ซึ่งเวลาเราตั้งชื่อคลิป video นะคะ ก็ต้องให้สอดคล้องกับคอนเทนต์ในเรื่องของ video ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในคลิป video นี้เราเราสอนมือใหม่ในการสร้างคลิป video เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคำนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคลิป video นั้นๆ
ครับผม
ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุตินะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เราถ่ายทำรายการกศนออนไลน์ plus เราก็สามารถนะคะใส่ชื่อที่เกี่ยวข้องกับรายการได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อนะคะ คลิป video ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สร้าง โลโก้ ร้านค้าออนไลน์ ง่ายๆด้วย Canva
ก็ตรงนี้ตรงชื่อหัวเรื่องเนี่ยเราก็เป็นชื่อที่เราสามารถคิดขึ้นมาให้สอดสอดคล้องกับคลิป video ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับผม คุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็สามารถลองกลับไปทำดูได้ง่ายๆเลยนะครับผมสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะมีธุรกิจเกี่ยวกับการ ซื้อขายของแล้วกันนะครับผมหรือว่ารีวิวสินค้านะครับผมก็สามารถตั้งชื่อ ชื่อเรื่องได้ตามสินค้าของเราเลยนะครับผม
ค่ะสำหรับคลิป video นะชื่อคลิป video นะคะเราสามารถนะคะใส่นะคะอักษรได้ถึงร้อยตัวอักษรนะคะ
ครับ
และสำหรับคำอธิบายนะคะเราก็ใส่ชื่อนะคะรายละเอียดของคลิป video ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำขั้นตอนนะคะตั้งแต่ดาวน์โหลดคลิป video จนถึงวิธีการทำนะคะใส่ข้อมูลในเรื่องของช่องทางการติดต่อและตามด้วยแฮชแท็กค่ะ
ครับ
ซึ่งสามารถจุความยาวได้ถึง ห้าพัน ตัวอักษรเลยค่ะ
ครับครูฝนครับนิดนึงครับพอดีผมสังเกตการพิมพ์ของครูฝนนะครับครูฝนจะมีการเว้นวรรคลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมอยากถามนิดนึงได้ไหมได้ไหมครับผมว่ามันคือเทคนิคหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืมเป็นในเรื่องของสายตาเวลาเรามองใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมุติว่าข้อความนะคะมันติดติดกันมันก็จะอ่านลำบากใช่ไหมคะถ้าเกิดเราเคาะวรรคมาหน่อยเนี่ยก็จะทำให้อ่านง่ายมากขึ้นนะคะแล้วจริงๆแล้วเราสามารถใส่คำบรรยายได้เยอะแยะมากมายอย่างที่บอกว่าใส่ได้ถึง
ครับ อื ม
ห้าพัน ตัวอักษร
ครับ
ก็เลยเว้นช่องว่างไว้เราถ้าเกิดเราไปทำจริงเราสามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เยอะได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็คือเรียกว่าในการเคาะช่องลงมาจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าสบายในการอ่านมากขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
แหมเป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่คุณผู้ชมทางบ้านนะสามารถลองกลับไปใช้ดูได้นะครับ
โอเคค่ะในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการใส่แฮชแท็กค่ะในการใส่แฮชแท็กก็จะต้องเป็นในเรื่องของเนื้อหาของชื่อคลิป
ครับ
video หรือรายละเอียดของเนื้อหาใส่เข้าไปนะคะแล้วก็อาจจะใส่เพิ่มเติมนะคะเป็นในเรื่องของคำค้นหาด้วยอย่างเช่นว่าถ้าคนสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้จะต้องค้นหาคำว่าอะไรอ่าอย่างเช่นนะคะในเรื่องของสินค้า โอท็อป หรือว่าการเรียน ในเรื่องของกศนออนไลน์ plus นะคะเราก็สามารถใส่แฮชแท็กเรื่องของกศนกศนออนไลน์ plus
อืมครับผม
หรือการแฮชแท็กการศึกษาหรือแฮชแท็กเรื่องการเรียนรู้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่าการศึกษานอกระบบนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่แฮชแท็ก สร้างโลโก้นะคะพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ แฮชแท็ก มือใหม่
แฮชแท็กมือใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโอเคค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะแต่เราสามารถใส่แฮชแท็ก คิดว่าคนจะค้นหาเรื่องอะไรนะคะเราสามารถใส่แฮชแท็กเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ครับก็เรียกว่าเป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการของเรานะครับผม
ค่ะ
แหมถ้า
แล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะคะโอเคขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือหลังจากเราอัปโหลดคลิป video แล้วอ่ะอยากจะให้ใส่ภาพหน้าปกพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ
ครับ
อ่าจะได้แบบเสร็จทีเดียวเลยนะคะ
อืมครับผม
อ่านะคะอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีภาพหน้าปกอยู่แล้วนะคะเราสามารถอัปโหลดภาพหน้าปกลงไปได้เลยถ้ายังไม่มีนะคะทาง YouTube นะคะเขาจะสุ่มในการเลือกช็อตบางช็อตนะคะมาให้เราอ่านะคะเราสามารถเลือกช็อตที่ที่คิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะอ่าเบื้องต้นไปก่อนนะคะแต่อันนี้เราเตรียมภาพหน้าปกไปเรียบร้อยเราสามารถอัปโหลดได้เลยนะคะกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะคำว่าอัปโหลดภาพขนาดย่อค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมควรจะเป็นภาพที่เราเตรียมไว้จะดีกว่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะในเรื่องของรูปปกนะคะถือว่า มันเป็น key highlight อ่านะคะ
ครับ
ให้รู้เลยว่าคลิปวิดีโอนี้จะสื่อสารเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะปกยิ่งเด่น ยิ่งจะทำให้ดึงดูดและมีคนมาติดตามคลิปวิดีโอเรามากอยากจะกดเข้ามาดูนะคะอ่า
ครับผม
อ่านะคะ อันนี้เราจะได้ปกมาแล้วนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ เราสามารถเลือก playlist ก็คือเป็นอัลบั้มของรูปภาพปกอ่าก็เป็นคือ หลังจากนั้นเราก็เลือก playlist นะคะ ซึ่งเป็น เหมือนอัลบั้มของวิดีโอที่เราจะอัปโหลดนะคะอ่าอย่างเช่น กรณีนี้เราก็จะเลือกที่ สอดคล้องกันนะคะ อย่างเช่นการตลาดออนไลน์นะคะอ่าหลังจากนั้นกดคำว่าเสร็จอ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสำหรับเด็กนะคะ เราก็สามารถติ๊กว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กได้
อืมครับผมก็คือหมายความว่า
ค่ะ
วิดีโอนี้นะครับจะไม่ไปปรากฏอยู่ใน ที่ครูฝนพูดเมื่อต้นรายการใช่ไหมครับเกี่ยวกับ
ก็คือ YouTube Kids ใช่นะคะ
YouTube Kids ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ต่อไปก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็คือในทางด้านของคลิปวิดีโอที่ครูฝนได้ลองเปลี่ยนรูปหน้าปกนะครับก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
การ ที่ครูฝนแนะนำวิธีการใช้ในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมครับ
โอเคค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ ในเรื่องของ end screen ขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้ ดึงดูด
ครับ
ให้ท่านผู้ชมนะคะ อยากจะดูคลิปวิดีโอถัดไปของเรา ซึ่งจะปรากฏนะคะ ในช่วงท้ายๆของคลิปวิดีโอนี้ หลังจากคลิปวิดีโอนี้สิ้นสุดจบลง เราก็นำเสนอว่าสามารถติดตามดูไฮไลท์คลิปวิดีโอตัวถัดไป เพราะเราต้องการดึงดูดให้เขาอยู่ในช่องของเรา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการกดคำว่าเพิ่มค่ะ กดคำว่าเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็เลือก Layout ที่เราต้องการวาง end screen นะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราเลือกวิดีโอหนึ่งรายการ แล้วก็การติดตามหนึ่งอันนะคะ เลือกอันที่สองตรงนี้อ่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกวิดีโอที่ต้องการให้ปรากฏนะคะ บนคลิปนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเลือกวิดีโอที่ต้องการค่ะ
ครับ
อ่า เสร็จแล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราเคยอัปโหลดบนช่อง YouTube อ่า ที่เราคิดว่าเป็นไฮไลท์อยากจะดึงดูดให้คนยังอยู่ในช่องเรานะคะ
ก็คือเรียกว่าเลือกวิดีโอที่เรียกว่าเราคิดว่า คนที่ชมเราอยู่นะครับผมน่าจะอยากจะชม
ต่อไปใช่ใช่ค่ะ
รายการต่อๆไปด้วยถูกต้องไหมครับ
โอเคค่ะ กดเลือกหนึ่งอันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่านะคะ แล้วก็นะคะ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะทาง YouTube นะคะ เขาจะกำหนดช่วงเวลา end screen ไว้ให้เป็นตัวอย่างนะ
ครับ
ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายของช่วงท้ายคลิปนะคะ
ก็คือเรียกว่าเป็นยี่สิบวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็จะมีเรียกว่าเป็นอ่าเป็นกรอบสองกรอบนะครับผมมีหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็หนึ่งวงกลมอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลาของยี่สิบวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนช่องขวาเล็กๆที่เป็นวงกลมเนี่ยจะเป็น รูปภาพของของช่องของเรา
ครับผม
ค่ะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกเป็นอันที่เรียบร้อยได้เลยค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ แล้วก็กดถัดไปเรียบอ่าแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ
หลังจากนั้นเมื่อกดถัดไปแล้วนะครับ ต้อง
ค่ะ
อ่าทำอย่างไรต่อครับครูฝนครับ
แล้วก็เป็นในเรื่องของการแชร์ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราพร้อมแล้วที่จะแชร์ออกสู่สาธารณะนะคะ เราก็สามารถกดคำว่าสาธารณะได้เลย หรือถ้าเราต้องการที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็กดไปที่ส่วนตัวก่อนได้ค่ะ
ครับ และในส่วนของไม่สาธารณะล่ะครับ
อ่า ไม่ไม่เป็นสาธารณะนั่นหมายความว่าเราต้องการแก้ไขอะไรบางบางอย่างก่อน
อืมครับผม
นะคะหรือเราต้องการเก็บไว้ดูส่วนตัวของเรานะคะ
แล้วถ้าหากว่าเรา ติ๊กตรงสาธารณะ แต่ว่าตั้งวิดีโอเป็น พรีเมียร์ทันทีนะครับผม ตรงนี้หมายถึงยังไงเหรอครับ
อ๋อพอดีว่าช่อง YouTube ของเราช่องนี้ค่ะ เราซื้อเอ่อเขาเรียกว่า YouTube Premiere ที่เราจะคุยต่อไปแล้ว
ครับ
อ่านะคะเพรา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 ะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมาติ๊กว่าตั้งเป็นวิดีโอ Premiere ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแอปพลิเคชัน YouTube แบบฟรีก็จะไม่มีตรงนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราสามารถตั้งเวลาในการโพสต์ได้ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ตั้งเวลาในการโพสต์เนี่ยในที่นี้เนี่ย
อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะอัปโหลดคลิปวิดีโอตอนตีสองแต่เราอยากจะให้วิดีโอนี้ไปโชว์ตอนเจ็ดโมงเช้าเพราะเป็นช่วงที่คนตื่นแล้วอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ครับ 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 อ่าครูฝน
เป็นลักษณะเหมือนกับ Facebook ที่สามารถตั้งค่าเวลาในการโพสต์ได้
ครับ ลองสาธิตวิธีการตั้งค่าเวลาได้ไหมครับครูฝนครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราสามารถกดตรงนี้นะคะ ตั้งเวลาแล้วก็กำหนดวันที่นะคะ เช่นวันนี้วันที่เก้านะคะ เราจะกำหนดให้โพสต์วันที่สิบมิถุนายน
ครับ
นะคะ แล้วก็เวลาอาจจะเป็นแปดโมงเชาอ่านะคะ
อ่าแปดโมงแล้วกัน้นะครับผม คนกำลังเข้างานนะครับผม
แปดโมงเช้าอ่าค่ะ และหลังจากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ ตั้งเวลาได้เลยนะคะมุมนี้ปั๊บนะคะ
อืม ครับผม
โอเค ก็รอเวลาสักครู่นะคะ โอเค วิดีโอที่ตั้งเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวันที่นะคะสิบมิถุนายนนะคะ อ่าค่ะ แล้วก็กดปิดได้เลย ก็ตอนนี้ก็กำหนดเวลาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือวิดีโอของเรานะคะ ได้เตรียมอัปโหลดแล้ว แล้วก็กำหนดเวลาในการแชร์เรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการอัปโหลดคลิปวิดีโอ
ครับ
แล้วก็อัปโหลดนะคะ รูปปกคลิป อ่า
อืม ครับผม
ในส่วนของส่วนในเรื่องของค่าความละเอียดนะคะ ในการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดเป็นเราใช้มือถือทั่วๆไปนะคะ มาตรฐานค่าความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ เอช ดี นะคะ ก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ ค่ะ แล้วสำหรับนะคะ ใครที่ต้องการนะคะ ต้องการแบบ Full เอช ดี นะคะ ค่าความละเอียดสูงๆแบบเหมือนเราดูหนังภาพยนตร์อย่างนี้นะคะ ก็จะแนะนำนะคะ เป็นค่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลค่ะ
ครับ
อือฮึโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นกันดีกว่าเนาะ ในเรื่องของ YouTube นะคะ เขามีนะคะ บริการเยอะแยะมากมาย อ่ะ อย่างคุณกุ้งนะคะ ชอบดูคลิปวิดีโอแบบมีโฆษณาไหมคะ
โอ้ยแหมบางทีเนี่ยผมบางทีโฆษณาขึ้นมาครับผมนี่อยากจะกดข้ามจังเลยครับผม
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการนะคะ ที่ทาง YouTube เขามีนะคะ เพื่อบริการให้กับลูกค้า
ครับ
ที่เบื่อกับการที่ต้องมากดข้ามโฆษณานะคะ
ครับ
ก็คือการใช้ YouTube Premium ค่ะ อ่า นะคะ
อืมครับผมชื่อน่าใช้มากครับ เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ
โอ้โห มีค่าใช้จ่ายนะครับแหมน่าเสียดายจังเลยครับอ่ะไม่เป็นไร
ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่าเราต้องการนะคะซื้อแพ็กเกจ YouTube Premium เพื่อนะคะไม่อยากจะชมโฆษณามาคั่นกลางเรากำลังชมวิดีโอแบบเมามันอ่าทำยังไงนะคะ
ครับ
มาดูกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะให้เปิด Google ขึ้นมาค่ะ โอเคนะ เปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Premium เลยนะคะ
ก็คือเราสามารถหาผ่านยูอ่า Google ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่นะคะอ่ากดคำว่า YouTube Premium ขึ้นมานะคะ ตัวแรกเลยที่เรากดค้นหามานะคะ ให้คลิกลงไปได้เลยค่ะอ่าแล้วก็ในในกรณีนี้เนาะกรณีนี้นะที่ที่เผอิญว่านะคะเราช่อง YouTube เนี้ยซื้อ YouTube ไปแล้ว
ครับ
อ่ามันก็เลยขึ้นนะคะว่าอ่าช่อง YouTube ของคุณนะคุณได้ซื้อเป็น YouTube Premium แล้วใช้ YouTube อ่าสามารถใช้ YouTube Music แบบไร้โฆษณานะคะ แล้วสามารถรับชมแบบออฟไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งออฟไลน์ความหมายคืออ่าปกติแล้วชม YouTube แล้วเราต้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเราถึงรับชมได้อ่าแต่ถ้าเกิดเราซื้อ
ใช่ครับ
YouTube Premium น่ะเราสามารถกดบันทึกวิดีโอไว้ได้อ่า
อืม ครับผม
แล้วสามารถเรียกเข้ามาดูได้ในขณะที่ออฟไลน์ ความหมายคือไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเรียกขึ้นมาดูได้ตลอดเวลาเลย
อืม ครับผม คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ผมมองว่าในส่วนของฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับผม สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการเดินทางไปต่างประเทศนะครับผม แล้วเรียกว่า เอ่อ ไม่ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องบินอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหม อาจจะสามารถที่จะดู เอ่อ เนื้อหาของ YouTube นะครับผม ระหว่างนั้นได้นะ ผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์นะครับ
ต่อมาค่ะ ต่อมามาดูนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันว่า YouTube Premium มีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นที่เป็นไฮไลท์เด่นๆ ก็จะเป็นในเรื่องของ YouTube Music อ่ามาคลิกดูกันเลยนะคะ YouTube YouTube Music ความหมายคือเพลงไหนที่ออกมาใหม่ล่าสุดอ่ะเราในฐานะที่เป็นลูกค้าแบบ Premium เราก็สามารถแบบดูได้โดยที่ไม่มีโฆษณาคั่น
ครับ
แล้วก็สามารถดูได้ก่อนเลยอ่าแม้กระทั่งเราสามารถบันทึกนะคะไว้เราสามารถบันทึกไว้ดูแบบออฟไลน์ได้อย่างที่บอกนะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ดูได้อ่านะคะหรือบางครั้งพับปิดหน้าจออยู่เสียงเพลงก็ยังคงเล่นอยู่
อืม ครับผม ครับ ครับ
อ่านะคะอันนี้ในส่วนเป็นของอ่า YouTube Music นะคะแล้วก็ต่อมาที่หลายท่านอาจจะไม่รู้นะว่า YouTube เขามีคลังหนังฟรีอ่ะอ่าเหมือนกับเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ Netflix
ครับ
อ่าเหมือน Netflix เลยถ้าเกิด YouTube Music เปรียบเทียบก็เหมือนกับเอ่อ JOOX Music JOOX ใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นเอ่อ
ครับ
Original ก็เหมือนกับ Netflix เลยอ่าค่ะเราสามารถกดเข้าไปดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นรวบรวมนะคะคลังหนังใหม่เยอะแยะมากมายนะโอเคค่ะเดี๋ยวจะมีแถมโบนัสให้กับทางบ้านนะคะในกรณีที่ใครตอนนี้สนใจแล้วอยากจะเป็นยูทูบเบอร์
ครับ ครับ
อ่าแล้วอยากได้นะคะคลิปเพลงฟรีอ่าคลิปเพลงฟรีหรือว่าคลิปเสียงฟรีนะคะค่ะก็เปิด Google ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Music Audio Library นะคะเสร็จแล้วนะคะให้มาเลือกตัวนี้นะข้างล่างนี้นะคะคำว่า YouTube Audio Library
ครับ
โอเคค่ะกดเข้ามาเลย อ่านะคะ หลังจากเนี้ยเราจะเห็นคลังเพลงและเสียงแบบฟรีๆ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อันดับแรกนะ อ่า มีอันนี้มีเพลงฟรีก่อนนะคะ ตัวนี้มีเพลงฟรี
ครับ
มีเอฟเฟกต์เสียง แล้วก็มีเพลงติดดาว อ่า ให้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 ทุกคนดูที่เพลงฟรีก่อนแล้วกันนะคะ เราสามารถกดฟังได้เลย
ครับ
อ่า ว่าเราชอบเพลงไหน ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละเพลงเนี่ยร้องยังไงบ้าง เสียงเพลงเป็นไงบ้างใช่ไหมคะ
โอเคครับ
กดจิ้มเลยดีกว่าค่ะ อ่า กดตรงนี้นะคะ เล่นเล่นเพลงก่อน ตัวที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เราสามารถกดฟังเพลงได้เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าเราถูกใจ ถูกใจเพลงนี้ เราสามารถกดดาวน์โหลดได้ในมุมขวาโอเคไหมอ่า
ครับ ในมุมขวานะครับผม
เอฟเฟกต์เสียงก็เหมือนกัน อ่า เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์เสียงที่เราสนใจได้เหมือนกันนะ โอ้โห เอฟเฟกต์เสียงเยอะแยะมากมาย
โอ้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
สมมุติว่าเราเราถูกใจตัวนี้อ่า
ครับ
สมมติเรากดฟังแล้วเราถูกใจตัวนี้ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ
ครับ
ที่เดิมเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์และต้องการหาเพลงหาคลิปเสียงฟรีๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะก็สามารถมาดาวน์โหลด
ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
โดยการพิมพ์คำค้นหาว่า YouTube Audio Library ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ประเด็นต่อไปที่ครูฝนค้างไว้ครับ คือเรื่องของ YouTube Kids นะครับ ผมอยากให้อธิบายให้ผมและคุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงได้ไหมครับ ผมว่า YouTube Kids เนี่ยคืออะไรครับ
ตัว YouTube Kids นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับนะคะเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับเด็กและก็ครอบครัวอ่านะคะเพราะว่านะคะเราเวลาล็อกอินเข้าไปใช้งานเนี่ย
อืมครับผม
ผู้ปกครองจะเป็นคนล็อกอิน
ครับ
แล้วสามารถกำหนดเวลาได้ว่าสามารถกำหนดให้เด็กนะคะ ดูได้กี่นาทีกี่ชั่วโมง
อ่าครับผม
ไม่เกินเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เนื้อหาในการเขาจะคัดกรองเนื้อหาที่เหมาะสมกับอายุเด็กด้วย
ครับ
อ่ะค่ะ พิมพ์คำว่า YouTube Kids ขึ้นมานะคะ อืม โอเคค่ะ กดค้นหาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดตัวแรกเลยค่ะ อ่า เข้ามานะคะ หลังจากนั้นนะคะที่เรากดจริงๆน่ะสมาร์ทโฟน อ่า iPad ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถล็อกอินผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ
ครับ
อันดับแรกนะคะ เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเขาจะถามเลยนะว่า อ่า เป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ปกครอง เราก็สามารถคลิกได้เลยเพราะเป็นผู้ปกครอง กดถัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปีเกิด อ่า ของผู้ปกครองได้เลยนะคะ ใส่เป็นคริสตศักราชนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอืมค่ะ
อ่าก็ยกตัวอย่างนะครับผม
กดค้นหาเนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่นะคะ YouTube Kids ได้เลยนะคะ อ่า ค่ะ วิดีโอเขาก็จะมีการแนะนำจนจบนะคะ อ่า แล้วเราก็สามารถกดถัดไปได้เลยนะคะ
ครับ เมื่อเขาแนะนำจนจบใช่ไหมครับ
ใช่ เขาก็จะแนะนำว่าเราสามารถบล็อกวิดีโอที่ เอ่อ ไม่เหมาะกับสมกับเด็กอะค่ะได้
อ่าอาจจะมีความรุนแรงนะครับ
ใช่ค่ะ อืม พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดถัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ล็อกอินใส่ Gmail
ครับ
อ่า ใส่ Gmail ของผู้ปกครองอะค่ะ เรียบไปแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่านคำรายละเอียดนะคะ ที่เขาให้มาคำแนะนำว่าเรายอมรับหรือเปล่า
ครับ
กดยอมรับแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ
ครับ
อ่า นะคะ แล้วก็ล็อกอินที่อีเมล อ่า
ก็คร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย
ครับผม อ๋อครับผมแม่ครูฝนครับหลังจากที่ผมได้คุยกับครูฝนเนี่ยนะเมื่อสักครู่นะครับผมรู้สึกว่าผมได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับผมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็ได้รับประโยชน์เช่นกันนะครับผมส่วนประเด็นที่ผมสามารถจับได้ในวันนี้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า YouTube เนี่ยครับเป็นหนึ่งในคลังนะครับคลังวิดีโอของโลกเลยนะครับผมซึ่งการที่ YouTube เป็นคลังวิดีโอของโลกแบบนี้นะครับหมายความว่านะหนึ่งในคลังวิดีโอเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านของการศึกษาถูกต้องไหมครับผมเมื่อมีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านของการศึกษานะครับผมหมายความว่าครับเราสามารถศึกษาได้ทุกที่
ใช
ใช่ไหมค่รับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปโรงเรียนแล้วนะครับผมไปโรงเรียนอาจจะต้องไปโรงเรียน สามารถศึกษาได้จริงๆไม่ใช่แล้วครับตอนนี้เราสามารถที่จะกลับมาบ้านนะครับผมดูสื่อออนไลน์ใน YouTube นี่แหละนะครับผมนะครับก็สามารถจะเรียนรู้ได้นะครับผมส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ผมชอบสำหรับ
ใช่
YouTube มากเลยครับคือเรื่องของ YouTube Kids ครับเนื่องจากว่า YouTube Kids นะครับมีเรียกว่าการคัดกรองเนื้อหานะครับผมสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่คิดว่าเหมาะกับหลานของท่านนะครับผมครับ ก็ยังไงครับวันนี้ผมขอขอบคุณครูฝนมากเลยนะครับผมสำหรับเนื้อหาดีๆในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการกศนออนไลน์ plus กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์พบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมครูฝนและทีมงานขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
การอัปโหลด video ลงช่อง YouTube ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกเพิ่ม video ตรงสัญลักษณ์รูปกล้อง video ด้านขวามือด้านบน คลิกอัปโหลด video ขั้นตอนที่ สอง คลิกเลือกไฟล์ ตั้งชื่อและรายละเอียดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สาม ทำการตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อย คลิกถัดไป คลิกถัดไป ขั้นตอนที่ สี่ ตั้งค่าระดับการแชร์ให้เรียบร้อย แล้วคลิกเผยแพร่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัปโหลด video ลงช่อง YouTube ได้แล้ว